ปกตินะครับเวลาผมไปออกถ่ายรูปเนี่ยผมก็จะพกขาตั้งไป มีทั้งขนาดแบบใหญ่ใหญ่มากแล้วก็แบบโคตรใหญ่นะครับก็ขึ้นกับว่าวันนั้นเนี่ยไปถ่ายอะไรสภาพพื้นที่เป็นยังไงแล้วก็เอาอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับใน บรรดาขาที่เอาไปทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าต้องคอนเซปต์ก็คือดีถูกใช้งานได้อึดถึกทนนะครับก็จะมีขายี่ห้อ Hilight อยู่ด้วยซึ่ง Hilight เนี่ยผมใช้ทั้งขาตั้งหัวบอลแล้วก็อุปกรณ์ประกอบซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆของ Hilight นะครับซึ่งผมใช้มานานมากแต่ว่ายังไม่เคยทำรีวิวสักทีวันนี้ได้เลิกทำรีวิวแล้วครับ แบรนด์ Hilight เนี่ยเป็นอุปกรณ์ของทางร้าน Fotofile นะฮะร้านกล้องโปรอันดับหนึ่งของเมืองไทยซึ่งผมเชื่อว่าเราหลายคนเนี่ยรู้จักกันดีนะครับซึ่งจะมีอุปกรณ์ทั้งไฟแฟลชไฟต่อเนื่องขาตั้งหัวขาตั้งกระเป๋าแล้วก็พวกอุปกรณ์ wireless และอื่นๆอีกมากมายเลยซึ่งทีมของ Fotofile เนี่ยจะทำหน้าที่พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้โรงงานเนี่ยผลิตให้ตามสเปคที่ต้องการ แล้วอะไรคือข้อดีของแบรนด์ Hilight นะครับก็คงไม่ได้แบบดูหรูดูแพงแน่ๆนะครับแต่ว่าแบรนด์ Hilight เนี่ยคือเขาออกแบบสินค้าเนี่ยมาสำหรับช่างภาพมืออาชีพหรือพวก Serious Photographer จริงๆเพราะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานภาคสนามเนี่ยมันจะดีมากนะครับได้ทั้งเรื่องอึดถึกทนแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานได้จริงแล้วก็ smooth มีความแข็งแรงนะครับเป็นข้อดีของ Hilight เลย ขาตั้งกล้อง Hilight นะครับก็จะมีอยู่สองหมวดหลักๆนะครับก็คือหมวดที่เป็น Consumer กับหมวด Pro นะครับรุ่น Consumer เนี่ยสารภาพตรงๆว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้รุ่น Pro มากกว่ารุ่น Pro เนี่ยมีจุดเด่นอยู่ที่ขาที่เป็นคาร์บอนนะครับซึ่งมักจะเป็นคาร์บอนที่เป็นสิบชั้นในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงสูงมากนะครับตัวล็อกเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกแบบบิดนะครับซึ่งเราสามารถบิดแบบให้แข็งขนาดไหนก็ได้นะครับซึ่งเราจะปรับตาม load ที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็มันจะไม่มีหัวมาให้นะครับต้องใส่หัวเองนะครับปกติก็จะมาเฉพาะขานะครับแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยจะดีมากเหมาะกับการใช้งานหนัก จุดที่ชอบมากคืองานโลหะของ Hilight เนี่ยมันจะดูเนียนแน่น แล้วก็มันจะทำได้บางเบากว่ายี่ห้ออื่นที่ใช้อลูมิเนียมหล่อเพราะว่าอลูมิเนียมที่เขาใช้เนี่ยเวลาขึ้นรูปครับก็จะใช้แรงอัดสูงแล้วก็กลึงด้วย ซี เอ็น ซี ซึ่งมันจะให้คุณภาพที่ดีกว่า ผมชอบวิธีการผลิตแบบนี้มากนะครับเพราะว่าได้ชิ้นงานที่เบาแล้วก็แข็งแรงมากกว่าการหล่อโลหะหนาๆซึ่งยิ่งให้มันแข็งแรงก็ต้องยิ่งหนาก็จะยิ่งหนักนะครับส่วนต้นทุนเนี่ยเราจะคิดว่า ซี เอ็น ซี มันแพงนะครับซึ่งมันก็แพงจริงนะครับแต่ว่างาน ซี เอ็น ซี เนี่ยถ้าผลิตจำนวนมากๆนะครับเราจะได้ของคุณภาพดีเยี่ยมในราคาไม่แพงซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงงานผลิตขาตั้งกล้องจากจีนนะก็มักจะใช้ ที่เป็นเกรด A เนี่ยก็จะใช้เครื่องจักรจากญี่ปุ่น ยุโรป โดยเฉพาะทางเยอรมันนะครับเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี มาจากทางด้านนั้น ของจีนเนี่ยเลยมีเกรด A เพียบเลยนะครับ แบรนด์ดังๆของโลกหลายแบรนด์ก็ให้จีนเนี่ยผลิตให้ แล้ว Hilight มาจากไหนนะ Hilight เนี่ยมาจากโรงงานหนึ่งในจีน ซึ่งผลิตสินค้าแบบเกรด A เลย แล้วก็ มี patent เป็นของตัวเองออกแบบเอง คือคุณภาพสินค้าดี แล้วก็พัฒนาสินค้าได้ดีมาก ตอนนี้นะครับคุณภาพขาตั้งจากทางจีนเนี่ยนะครับไม่แพ้ทางยุโรปเลย เพราะว่าเขามีความชำนาญสูงนะครับ แล้วก็เขาผลิตทั้งวันทั้งคืนนะครับผลิตเยอะเพราะนั้นออกแบบเยอะความชำนาญโน้ตฮาวมันก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพของสินค้าจากจีนแล้วนะครับ ตอนนี้ขาตั้ง Hilight ในกลุ่มโปรเนี่ยมีระบบการทำงานที่เทพมากๆ ตั้งแต่ระบบล็อกที่จะเป็นแบบหมุนนะครับทำให้ไม่ต้องปรับตั้งความตึงนะครับ แล้วก็เราเลือกความแน่นในการรับแรงได้นะครับ ถ้ามันรับแรงมากเราก็บิดแน่นหน่อยนะครับ ถ้ารับแรงน้อยเราก็บิดน้อยหน่อยอะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้ตลอดเวลา ตัวขาเนี่ยมันจะไม่หมุนเวลาที่เราล็อก เพราะนั้นเราจะหมุนล็อกขาไหน ขาบนขาล่างก่อนได้หมด ปลายขานะครับก็จะมีทั้งที่เป็นยางสำหรับใช้ บนพื้นไม้หรือพื้นปูนที่เป็นพื้นเรียบนะครับ หรือว่าขาทรายที่ใช้บนทรายใช้บนดิน หรือว่าใช้บนหิน หรือว่าใช้บนพื้นที่มันไม่ค่อยเรียบนะครับ ก็ขาทรายก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมากับขาตั้งเลยนะครับ อยู่ในกระเป๋า ตัวขาเนี่ยก็จะหุ้มฟองน้ำนะครับ ซึ่งจะช่วยเวลาจับขาตั้งเวลามันร้อนจัดหรือเย็นจัดจัดจับเรามันจะไม่ลวกมือนะครับ ขาตั้งกล้องเนี่ยขาหนึ่งจะถอดออกมาเป็น monopod ได้ด้วย การกางขานะครับก็จะเป็นแบบ step ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะกางขาบนที่ไม่เรียบได้ดี ระบบล็อกนะครับมันก็จะเป็นแบบเด้งกลับอัตโนมัติ พอเวลาเรากดทีหนึ่งแล้วเราก็ปรับขามันก็จะกิ๊กกิ๊กกิ๊กอัตโนมัติ ก็ไม่ต้องกลัวลืมว่าไม่ได้ล็อกขา แกนกลางนะครับมันจะเป็นคาร์บอน ซึ่งมีความแข็งแรงสูงแล้วก็ยืดได้สูงด้วย ตรง plate ด้านบนนะครับก็จะหมุนเอาไปใส่ monopod ได้ ซึ่งใส่หัวขาตั้งก็จะกลายเป็นขาตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ขาจะสูงนะครับ แต่ว่าตัวน้ำหนักของขาเนี่ยไม่มาก แล้วก็รับ load ได้ดีมาก ส่วนขาที่เป็นคอน sumer นะครับ ก็มีสีแดงๆหน่อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอลูมิเนียม ปลายขาเนี่ยจะหุ้มยางนะครับ เปลี่ยนเป็นขาทรายไม่ได้ ระบบล็อกจะเป็นแบบกดล็อกนะครับ ซึ่งแบบกดล็อกเนี่ยมีข้อดีคือมันจะล็อกได้ไวใช้งานสะดวก แต่ว่าใช้ใช้ไปมันต้องมีการปรับตั้งความตึงบ้างนะครับ ตัวขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเกรดสูงที่บอกว่าไปทำตัวถังเครื่องบินกับยานอวกาศ จริงๆมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยพื้นฐานนะครับ ที่ใช้ในการทำอุปกรณ์ที่ต้องการความแข็งแรงทนทานนะครับ แต่ละโรงงานก็จะมีอลูมิเนียมหลายเกรดนะครับ ซึ่งเลือกใช้ตามลักษณะงาน ตัวขาก็จะหุ้มฟองน้ำไว้ให้ใช้ในที่หนาวๆหรือร้อนมากๆได้นะครับ ขาหนึ่งก็ถอดเป็น monopod ได้เหมือนกัน แล้วก็มีแกนกลางแบบแกนเตี้ยให้ด้วยนะครับ กางขาต่ำได้ ระบบล็อกก็จะเป็นแบบดีดกลับอัตโนมัติเหมือนรุ่นโปร แกนกลางก็ยืดได้ มีห่วงสำหรับถ่วงน้ำหนัก รุ่น Consumer เนี่ยจะมีหัวบอลมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ บอลจะเป็นรุ่นพื้นฐานนะครับ มีตัวล็อก pan ปรับหนืดแล้วก็ตัวล็อก plate ก็จะเป็น Arca System ซึ่งมีระดับน้ำมาให้ด้วย
ขาตั้งกล้อง Hilight เนี่ยครับระบบฟังก์ชันการทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาจะเน้นแบบฟังก์ชันที่สำคัญเนี่ยมีหมดนะครับไม่ขาดแน่นอน แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ความเสถียรนะครับ ซึ่งพวกขาที่มีฟังก์ชันเยอะมากๆเนี่ยจุดรอยต่อเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยรับโหลดมากๆมันจะงอกแงกแล้วก็มีการสั่นไหวหน่อยนึง
จุดสำคัญอีกการหนึ่งของ Hilight ที่แตกต่างจากขาตั้งยี่ห้ออื่นที่เราอาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือระบบกันหมุนเนี่ยครับ
ระบบล็อกป้องกันการหมุนนะครับเขาก็จะใช้เป็นตัวล็อกอยู่ข้างในนะซึ่งเป็นชิ้นเดียว เวลาที่เราถอดทำความสะอาดเนี่ยตัวนี้มันจะไม่หลุดออกนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเนี่ยง่ายมากนะครับ
ขาตั้ง Hilight นะครับก็จะมีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะครับไปจนถึงประมาณ สอง เมตรกว่า ก็เลือกตามความสูงที่เราต้องการหรือโหลดที่เราต้องการใช้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกตัวเนี่ยราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับสเปค เมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมวงการนะครับ ค่อนข้างถูกทีเดียว
อย่างขาตัวสูง สอง เมตรตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของทางยุโรปเนี่ย ห้าหมื่น up เอาไม่อยู่นะครับ แต่พอเป็นของ Hilight จาก Fotofile เนี่ยให้เดาครับว่าราคาเท่าไหร่ ลองดูนะครับว่าขาตั้งของ Hilight นะฮะรุ่นใหญ่เนี่ยมันแข็งแรงขนาดไหนนะครับโอเคหนึ่งสองสามอืด <laughs> นี่ นะครับ สบายเลยฮะ
ลองรุ่นกลางดูบ้างนะครับ ว่าแข็งแรงขนาดไหน มาดูขาตั้ง Hilight รุ่นแรกนะครับ คือ เอ แอล สองสองห้า เอ เป็นแบบ ห้า ท่อน ตัวนี้จะไม่สูงมากแล้วเวลาพับเก็บเนี่ยมันจะเล็กมากนะครับ เหมาะกับมือสมัครเล่นที่ต้องการขาตั้งที่แบบเล็กเบาคล่องตัวนะครับ ต่อมาคือ เอ แอล สองห้าสี่ บี นะครับ เป็นแบบ สาม ท่อน แล้วก็มีแกนกลางนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนเป็นแกนสั้นได้ เหมาะกับมือสมัครเล่นที่ต้องการความเล็กเบา แล้วก็ตัวเดียวจบ ต่อมาคือ เอช แอล สองห้าห้า ซี นะครับ เป็นขาตั้งที่เน้นใช้ในการเดินทางเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ตั้งกล้องที่ไม่ใหญ่ไม่หนักมาก ไม่ต้องการความสูงมาก ใช้งานมาโครอะไรพวกนี้ ต่อมา เอช แอล สองห้าสี่ ซี ที นะครับ เป็นขาตั้งระดับโปรรุ่นกลางนะครับ ตัวนี้เน้นความแข็งแรงใช้กับกล้องที่เป็น mirrorless ดี เอส แอล อาร์ ที่อาจจะไม่ต้องการความสูงมากๆนะครับ ตัวนี้โอเคเลย น้ำหนักเบา เอช แอล สามสองสี่ ซี ที นะครับ อันนี้เป็นรุ่นโปร
ตัวจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่ไม่หนักนะครับ รองรับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลนส์ Super Telephoto กล้อง Medium Format ได้หมด รุ่นสุดท้ายนะครับคือ เอช แอล สี่ศูนย์สี่ ซี นะครับ อันนี้เป็นขาตั้งที่สูงมาก เหมาะกับใช้งานทั้งวิดีโอภาพนิ่ง ใช้กับกล้องโทรทัศน์ กล้องวิดีโอขนาดใหญ่ กล้อง Medium Format ถ้าใครต้องการใช้งานในสตูดิโอตัวนี้ work มากนะครับ ในเรื่องความทนทานนะครับก็คงไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยใช้มาพอสมควรนะฮะสินค้า Hilight เนี่ยทาง Fotofile เขารับประกันแล้วก็ดูแลอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้าไปที่ Fotofile นะครับ ให้เขาจัดการซ่อมแซมเปลี่ยน part ได้เลยนะฮะซึ่งในเรื่องของความทนทานเนี่ยก็ที่บอกนะครับ คงไม่ต้องเป็นห่วงมาก ก็ชอบแบบไหนอยากใช้แบบไหนเราไปดูที่ร้าน Fotofile ได้เลยนะครับ ไปเลือกกันได้เลย